ในห้องนี้รูปใดบ้างครับที่ยังสูบบุหรี่ครับยกมือเลยครับ ไม่โกหกนะครับรูป โอ้โห ไม่น้อยนะครับ ไหนพระคุณเจ้านะ ไหนลอง ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับนิมนต์ยืนเลยครับนิมนต์ยืนเลยครับ พระเจ้าให้ผมทำอย่างนี้เลยนะที่ผมทำให้อ่ะนิมนต์พระคุณเจ้าที่สูบบุหรี่ยืนเลยครับยืนเลยครับยืนครับ ยืนนะยืนผู้ชายเยอะเลยครับ นะยืนเลยครับ แล้วก็พระพุทธเจ้าบอกผมนะให้ผมถามพระที่ยังสูบบุหรี่อยู่ว่ามีพระรูปใดบ้าง ที่ตัดสินใจดูภาพนี้แล้ว ประสงค์จะเลิกบุหรี่ลองยกมือเลยครับ เลิกบุหรี่นะครับ มั่นใจเลยนะครับพระคุณเจ้า แล้วท่านก็บอกว่าให้ผมเตรียมรางวัลผมจะถวายเอาเอาซีดีมาเตรียมถวายให้ท่านเลยครับนิมนต์เลยครับท่านที่ประกาศที่คิดว่าจะเลิกบุหรี่วันนี้นิมนต์ข้างบนเลยครับนิมนต์เลยครับนิมนต์มารับเลยครับนิมนต์ในนี้ครับอ่ะพระคุณเจ้านิมนต์เลยครับ ที่ยกมือบอกว่าวันนี้เลิกบุหรี่เลยครับมาเลยครับเป็นรางวัลถวายให้พระคุณเจ้านิมนต์ นิมนต์เลยครับ นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับกล้าครับถ้าเผื่อท่านเป็นสาวกของพระเจ้าจริงๆต้องกล้าทำกล้าแสดงออกวันนี้ท่านเป็นนักเทศน์ท่านจะไปทำให้คนอื่นเลิกบุหรี่ท่านขึ้นมาเลยครับกล้านิมนต์เลยครับนิมนต์นิมนต์ข้างบนเลยครับ ยอดครับสาธุเลยนะทุกท่านสาธุนิมนต์เลยครับเอาวันนี้กล้าจะถวายจริงครับอ้าว ถวายเลยครับ นิมนต์เลยครับ นิมนต์จริงๆนะนิมนต์ ท่านครับนี่แหละรักยาวให้บานรักสั้นในต่อขนาดขับรถเลี้ยวซ้ายไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวาตัดสินใจเลิกเลยตัดสินใจที่จะเลิกบุหรี่ในวันนี้นะฮะ วันนี้สุดยอดโอ้โหวันนี้ท่านมาถวายคืนเลยครับกลองทิพย์มากลองทิพย์นะเนี่ยมันเผาปอดมานานแล้ววันนี้ท่านประกาศเลิกนะเลิกได้จริงๆครับ โอ้ยาเส้นน้ำอ่อนนะยาเส้นท่านก็ไม่เลิกเอาแล้วครับโอ้นี่ถวายไฟแช็กด้วยครับ เอาไฟแช็กเอาไว้จุดเทียน อ่าอ๋อ อ๋อเอาไปคืนให้เขา เอาละ อ่า นี่ท่านถวายหมดเลยนะไฟเฟยนะวันนี้เลิกหมดเรียบร้อยแล้วเอาละ ท่านครับ ผมเชื่อว่าทุกรูปในที่นี้ก็ตั้งใจอนุโมทนากับท่านนะครับอนุโมทนากับพระคุณเจ้า นะเอายืนเป็นแถวเลยครับขอยืนมาห่างขยับมาข้างหน้านิดนะครับท่านครับขยับมาด้านหน้านิดนึงสาเหตุที่ขนาดไม่น่าก็อย่างนี้ครับ เอาละ พระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปครับ อ่ะขอซีดีมานี่หน่อยขอซีดีมานี่ พระคุณเจ้าครับ เอาแล้วนะ พระคุณเจ้าครับ ที่ข้างบนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมบรรยายวันนี้จบผมกลับไปแล้วตอนเย็นเนี่ยผมไม่รู้พระคุณเจ้าเนี่ยเลิกจริงหรือเปล่าท่านตั้งใจเลิกทุกรูปนะครับเลิกจริงทุกรูปนะครับ เลิกจริงไหมครับจริงทุกรูปนะครับอาจริงนะครับ ผมไม่รู้จะตามดูท่านได้ยังไง แต่ผมมีผู้ที่จะตามดูท่านครับ ผมฝากพระพุทธเจ้าตามดูท่าน ขอพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับหันหน้าไปทางพระเจ้าเลยครับ แล้วก็พนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐานสาบาน สาบานเองนะครับ ว่าท่านจะเลิกบุหรี่ นะท่านตั้งจิตสาบานเองนะครับ ตั้งจิตสาบานเองเอานี่หมดเลยครับตั้งจิตนะให้พระพุทธเจ้าช่วยดลจิตดลใจให้มีกำลังในการที่จะเลิกสิ่งเหล่านี้ด้วยนี่หมดเลยครับท่านครับ เดี๋ยวขอ มีคนถอนตัวครับ มีพระถอนตัวอ้าวขอซีดีมาเลยครับเอาเอาซีดีมาเดี๋ยวถวายพระคุณเจ้า
แม่นบ่น้อเนาะมันตัวเขาเนาะ
ต้องขอบคุณนะครับวันนี้เป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ท่านครับทุกที่ครับไปบรรยายเนี่ยครับเราก็ต้องให้เด็กเขาเลิกนะครับแล้วค่อยขึ้นมาสาบาน พระคุณเจ้าเคยได้ยินไหมครับว่าคนเกิดมาไม่มีเงาหัวเคยไหมครับ เคยไหมครับ เคยได้ยินไหมครับ เกิดมาไม่มีเงาหัวเคยไหมวัยคนนี้ไม่มีเงาหัวเขาว่าไม่มีเงาหัวหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าคนคนนี้ชะตาขาดจะต้องตายเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ ท่านเคยเห็นคนไม่มีเงาหัวไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ท่านอยากเห็นไหมครับคนไม่มีเงาหัวเป็นไงครับ เอาดูนะ รูปนี้ ไม่เชื่อไม่ต้องลบหลู่ครับท่านดูเฉยๆแล้วพิจารณาเองนะครับ ผมไปบรรยายที่ไหนก็ตาม บรรยายเด็กอยุธยาครับเจ็ดร้อยกว่าคนประกาศเลิกบุหรี่ และสิ่งเหล่านี้พระเจ้าบอกผมทั้งนั้นเลยนะนิมนต์ให้พระท่านขึ้นมา เพราะว่าถ้าเผื่อรูปไหนไม่ตั้งใจแล้วแต่ท่านเพราะท่านยังมีกรรมอยู่ท่านก็ต้องสูบต่อไป แต่ถ้าเผื่อคนไหนกรรมเบาบางแล้วท่านขึ้นมาท่านตั้งจิตที่จะเลิกเลิกได้จริงๆบางคนท่านอย่าลืมว่าสิ่งที่ท่านพูดไปตะกี้เนี่ย ท่านให้สัจจะกับตัวเองนะให้สัจจะต่อพระพุทธเจ้าแล้วนะให้สัจจะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรเกิดขึ้นท่านดูนี้ขอดีไฟนิดหนึ่ง ท่านดูเด็กคนนี้ครับ เป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะดูต่อไปครับเนี่ยเด็กที่ประกาศเลิกบุหรี่ท่านไปบรรยายที่ไหนก็ตามเปลี่ยนชีวิตเด็กเขาได้เขาสูบบุหรี่ต้องให้เขาเลิกเขามีพฤติกรรมไม่ดีให้เขาเลิกให้ได้ครับเด็กเหล่านี้ท่านดูนะเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยแม้แต่ผู้หญิงครับนี่ก็สูบบุหรี่ครับแล้วสาบาน บางคนตั้งใจเลิกครับเลิกได้ครับนี่ครับเด็กคนนี้ดูได้เลยนะเขาตั้งใจเลิกแต่บางคนก็เป็นอย่างนี้ครับ หายเลยนะ ไม่มีเงาหัวครับ นะเอาดูต่อไปครับท่านไปถ่ายเองก็ได้นะท่านให้คนถ่ายไอ้คนที่ขึ้นมาสาบานเนี่ย ท่านไปทำของท่านเอง นะท่านจะได้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจริงนะเอาท่านดูต่อไปครับเนี่ยครับ มันก็หายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องสัจจะ เป็นสิ่งที่เป็นจริง คำพูดที่พูดออกมาทั้งหมดพระเจ้าบอกผมว่าเหมือนจารึกบนแผ่นศิลาลบไม่ได้ครับ คำพูดที่มนุษย์พูดไปแล้วเหมือนจารึกบนแผ่นศิลาลบไม่ได้ เนี่ยต้องฉายเขาเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนื้อภาพทำแท้งท่านดูนะอ่ะลองให้เห็นภาพทำแท้งเด็กทำแท้งแต่ทำไงเดี๋ยวนี้ นี่สื่อต้องมีอย่างเงี้ยต้องฉายก็ดู พอเขาขึ้นโฆษณาว่าโอ้ยเด็กทำแท้งไปเจอที่วัดเนี่ยสองพันกับสองศพนั่นขี้ผงจริงๆตอนนี้เด็กไทยท่านทราบไหมว่าเด็กไทยทำแท้งวันละสี่ร้อยรายครับ วันละสี่ร้อยรายปีละแสนกว่าราย พูดถึงเรื่องความรักท่านได้พูดได้เลยเดี๋ยวนี้มันเป็นไปตามพุทธธรรมนายพระเจ้าทำนายพระเจ้าเป็นประเสนทิโกศลไว้พระเจ้าประเสนทิโกศลฝันประหลาดฝันคืนเดียวสิบหกเรื่องผมยังสงสัยว่าจำได้ไงครับ เออแล้วแต่เรื่องประหลาดเพราะว่าไปในอุทยานเจอต้นไม้คือบอกดอกสองผลคือบอกดอกสองผลต้นใหญ่ไม่มี นะเดินเลยไปหน่อยไปเจอฝูงวัวฝูงวัวนี่ก็แปลกแทนที่ลูกวัวจะดูดนมแม่วัวแม่วัวไปดูดนมลูกวัวประหลาดอย่างเงี้ยสิบหกเรื่อง อ่ะเอาย่อๆแค่สองเรื่อง องค์ทำนายว่าไงครับเอาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็ได้เกี่ยวกับพระนะบอกมีคนเอาแก่นจันทร์มีค่าเป็นแสนตำลึงไปแลกขนมเปรี้ยวราคาไม่กี่บาทมีเรื่องของพระ สิบหกเรื่องไปเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าบอกเรื่องนี้ไม่เป็นอันตรายต่อบ้านเมืองของพระองค์หรอกพระเจ้าประเสนทิโกศลแต่เพียงแต่ผมบอกว่าในอนาคตถ้าคนไม่มีศีลธรรมต้นไม้ขึ้นออกดอกสอกออกผลก็คือผู้หญิงกับผู้ชายจะมีเพศสัมพันธ์กันตั้งแต่อายุยังน้อยครับ ท่านว่าอยู่นี้เป็นหรือยังครับ แต่เดิมเนี่ยเด็กมหาวิทยาลัยไปอยู่กันกินอย่างผัวเมียปีหนึ่งนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มหกพอเลื่อนลงมามต้นมหนึ่งมสามเดี๋ยวนี้ปหกมันก็อยู่กินกันอย่างผัวเมียแล้วครับ บางจังหวัดนี่นะผมไม่บรรยายเนี่ยเขาบอกมาเรื่องมันเละแล้วครับสิบเปอร์เซ็นต์เด็กปหกอยู่กันอย่างผัวเมียน่ะ แล้วมีเด็กอยู่คนหนึ่งครับเด็กปหกนะครูบอกมันมีผัวแล้วสี่คน เด็กปหกมีผัวแล้วสี่คน แล้วเด็กมันบอกว่าอาจารย์จะไปยุ่งอะไรก็หอหนู มันพูดอย่างนี้เลยนะ เด็กเดี๋ยวนี้โอ้โหท่านบอกนี่มันเป็นเป็นทางพระเจ้านี่แหละความฝันของพระเจ้าประเสริฐพระเจ้าทำนายไว้ไม่ผิดเลยต่อไปนะเด็กอนุบาลนี่มันจะจีบกันแล้วครับ และอนาคตต่อไปไม่รณรงค์เรื่องคุณธรรมนะพอมันเกิดมาปุ๊บต้องเอาที่ครอบไปเลยนะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะกระดือไปข่มขืนที่อีกอีกเตียงหนึ่งแน่นอนเลยนะถ้าขืนปล่อยอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้อย่างนี้แน่นอนก็โดเดี๋ยวนี้ท่านครับถ้ามันพูดอย่างนี้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นผู้หญิงเจอผู้ชายไม่ได้ก็สุซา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  ไอ้ผู้ชายเจอผู้หญิงก็สุซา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 แล้วทำแปลกไหมครับบางทีผู้ชายเจอผู้ชายกันเองก็สุซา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 ครับเออเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้มันโลกมันกำตลปัดสมัยก่อนนะผู้ชายทะเลาะกันแย่งผู้หญิงแต่นี้ท่านสังเกตไหมผู้หญิงทะเลาะกันแย่งผู้ชายครับ แล้วเดี๋ยวนี้นะผู้ชายไม่ใช่หลอกง่ายๆนะผมบอกผู้หญิงว่ารู้ไหมเดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่หลอกง่ายๆนะวัยรุ่นผู้ชายบอกก็ผมว่าไงคุณหมอคุณหมอคุณหมอเวลาดูผู้หญิงนะอย่าดูแต่เพียงภูมิศาสตร์ของเธอ อย่าดูเฉพาะทรงภูมิศาสตร์ของเธอหากแต่ต้องดูประวัติศาสตร์ด้วย ว่าเธอสูญเสียเอกราชมาแล้วกี่ครั้งโอ้โหมันดูอะไรขนาดนั้นนะโอ้โหเด็กวัยรุ่นเนี่ยโอ้ ถ้าไปสอนได้เลยนะเด็กนะผู้หญิงคนไหนที่เกิดมามีประจำเดือนแล้วนะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเพียงครั้งเดียวท้องได้ และผู้ชายคนไหนก็ตามที่มีฝันเปียกและไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเพียงครั้งเดียวก็ท้องได้ครับ ผู้หญิงท้องนะครับผู้ชายมันไม่ท้องนะครับนะอ่ะท่านดูนะ ผมเคยไปพูดเด็กเดี๋ยวนี้พอท้องปุ๊บมันไปทำแท้งแล้วรู้ไหมทำแท้งทำไงครับไปนอนขาขาขาอย่างนี้เลยนะเอาขาผ้าขยำฉี่ผ้าขยำฉี่แล้วถางขาฉี่แล้วที่ตรวจภายในเสียบช่องคลอดฉี่ยังฉี่เปิดฝา พอเห็นปากมดลูกเอาท่อเสียบก็เป็นมดลูกนะแล้วต่อท่อยางเอาน้ำสบู่บีบอัดปึ๊บเอาน้ำสบู่เข้ามดลูกมดลูกบีบตัวไล่เอาน้ำสบู่ออกมันไม่ใช่ออกเฉพาะน้ำสบู่มันเอาตัวเด็กทารกออกมาด้วยเป็นการทำแท้งของหมอเถื่อนเขาเรียกว่าแท้งไม่สมบูรณ์ออกเฉพาะตัวเด็กลบไม่ออกต้องให้แม่ปริญญาขูดมดลูกนะ ถึงกันนั้นก็ตามถ้าขูดมดลูกบ่อยๆมดลูกเป็นไปเป็นเวลามันจะมีลูกมีไม่ได้ครับเวลาไข่วิ่งมาถึงเกาะลื่นพืชเกาะลื่นพืชพืชพืชแล้วมันไปเกาะได้หรือปากมดลูกถ้าลกเกาะตามปากมดลูกเวลาคลอดลูกปุ๊บรกลอกตัวก่อนตกเลือดตายครับ นี่แหละที่พอตกเลือดตายมันเป็นเพราะอย่างเงี้ยนะแล้วเด็กนะบางคนเนี่ยนะ ถ้าเกิดมันมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆมันตกขาวบ่อยๆปีกมดลูกอักเสบเวลาไข่วิ่งมาปุ๊บมันมาที่มดลูกไม่ได้มันเกาะแค่ปีกมดลูกฝังตัวที่ปีกมดลูกกลายเป็นท้องมดลูกท้องนอกมดลูกหมอวินิจฉัยไม่ทันโอกาสตาย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยแล้วอย่างนี้นะทำไงครับหมอต้องตัดทิ้งครับตัดทิ้งมดลูกเนี่ยนะถ้าเกิดเกิดตัดทิ้งตัดปีกมดลูกทิ้งตัดรังไข่ทิ้ง จากสาวๆเหี่ยวเลยครับเป็นคนแก่เลยครับเหี่ยวครับหน้าเหี่ยวหนังเหี่ยวไอ้นี่ก็เหี่ยวครับ นะเละจริงๆครับลายนี้ปรากฏว่าไปทำแท้งมาไม่ไปหาหมอ น่องช่องท้องนี่อักเสบเละเลยครับไปยังไงครับพอไปถึงหมอปุ๊บโอ้โหแต่ท้องสะดุ้งเฮือกแกหมอตัดสินใจผ่าท้องพอแหวกหน้าท้องออกมาอยู่กันไม่ได้ทั้งห้องผ่าตัดครับมันเน่ากับเหม็นเหม็นโคตรเหม็นเลยครับต้องเป่าพัดลมใหญ่เป่าออกแล้วหมอกั้นใจดูหนองเละทั้งท้องต้องตัดมดลูกตัดอะไรทิ้งหมดแล้วแล้วเอาผ้ากอนอัดไปเอาจอกหน้าท้องให้หนองไหลออกน้ำหน้าท้องนะแล้วผ้ากอนโปะเนี่ยบางบางโรงพยาบาลนั้นเน่าทั้งแผนกเลยไม่เละไปหมดเลยหน้าท้องพรุนไปหมด ปกติอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนแต่รายนี้โชคร้ายอยู่โรงพยาบาลได้เจ็ดวันเป็นไงครับตายครับ แน่ตายครับอ้าวท่านต้องฉายภาพให้เด็กมาดูอ้าวท่านดูนะเด็กไปทำแท้งครับ เนี่ยเราก็ต้องมีภาพเด็กทำแท้งให้ดูนะเอาคุณเจ้าจากได้ภาพคนนี้มีทั้งหมดเลยนะท่านดูนะเด็กคนนี้เด็กวัยรุ่นไปทำแท้งตอนนี้นอนหลังจากทำแท้งแล้วครับมาดมออกซิเจนมีถังออกซิเจนนะมีถุงน้ำเกลือมียาปิดมดลูกนะนี่ท่อปัสสาวะยังปัสสาวะเองไม่ได้อย่างน้อยหกชั่วโมงครับต้องเสียบท่อไว้ ภาพต่อไปนี้เป็นภาพที่อุจจาระเพราะคุณเจ้าดูแล้วต้องทำใจหน่อยนะเป็นภาพเด็กคนนี้นอนแก้ผ้าทำแท้งนะภาพนี้เด็กมุสลิมก็ดูได้นะเพราะดูแล้วมันไม่ได้เกิดราคะอะไรหรอกครับดูภาพนี้อาจารย์ดูนะหนึ่งสองสามชุดนี่ครับดูครับ เลือดจะมีอยู่เลยช่องคลอดนี่เศษรกนะเนี่ยเศษเลือดกองเต็มไปหมดเลย นะนี่ตัวรก นะนี่ตัวเด็กทารกถ้าเด็กคนไหนเซนเซียนครับมันมีภาพกำลังดูดมาลูบเลยครับกำลังขูดมาลูบเลยให้เห็นภาพแบบนั้นเลย แล้วนั่นครับเด็กที่ทำแท้งเนี่ยบอกได้เลยนะคนไหนทำแท้งอนาคตแย่ทุกคนท่านว่าเด็กที่ถูกทำแท้งเนี่ยมีเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยมีชีวิตยังครับ มีวิญญาณหรือยังครับแต่ถ้าเกิดไปฆ่าเขาตายวิญญาณเด็กคนนี้จะอยู่ที่ไหนครับ ก็อยู่ที่ตัวแม่เด็กไงถ้าอยู่ที่ตัวแม่เด็กมันจะช่วยเหลือแม่หรือมันจะทำร้ายแม่ล่ะเอาที่ ฉันสอนเลยนะมันทำร้ายแม่อยู่แล้วเองทำมาหากินไม่ขึ้นถ้าเกิดไอ้ผู้ชายคนไหนบังคับผู้หญิงทำแท้งวิญญาณอาจจะโดดไปที่ผู้ชายทำให้ผู้ชายเละเทะก็ได้ พ่อแม่คนไหนบังคับลูกทำแท้งวิญญาณโดดไปถูกพ่อแม่นะทำให้พ่อแม่เดือดร้อนก็ได้ มีรุ่นน้องผมคนหนึ่งไปปฏิบัติกรรมฐานครับพอนั่งสมาธิวันที่สามของการปฏิบัติจิตนิ่งครับเจ้ากรรมนายเวรมาเลยครับปวดหลังโอ้ยทำไมปวดนี้พอนั่งสักพักหนึ่งเห็นกรรมเก่ามาครับเห็นภาพตัวเองกำลังตีงูหลังหักครับ ไอ้งูนั่นมาเลยครับอ้าวเฮ้ยขอยกอโหสิกรรมแล้วกันนะที่ทำบุญเนี่ยนายกให้เลยยกฟึบเขายอมให้อโหสิกรรมให้หายไปครับนั่งสักพักเฮ้ยหน้าอกข้างขวาทะลุเฮ้ยทำไมทะลุงี้เนี่ยลมพัดผ่านได้เลยนะเห็นภาพตอนเด็กๆครับกำลังยิงจิ้งจกพอจิ้งจกมาปุ๊บเอามาเสียบไม้เล่นครับ แล้วจิ้งจกนั้นมาเลยเป็นแผงเลยเอ้ยอโหสิกรรมแล้วกันนะยกบุญให้เลยยกบุญให้จิ้งจกนั้นยอมหายไปนึกได้พาผู้หญิงไปทำแท้งที่อาบอบนวดนะไปทำแท้งเยอะมากก็จะขออโหสิกรรมก็เด็กที่ทำแท้งเขาบอกขออโหสิกรรมเด็กที่วิญญาณเด็กทารกมาร้องจะเต็มไปหมดเลยมืดไปหมดกระทืบไปคนนึงก็ปึ้ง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 แกนั่งเด้งดึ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 งวิปัสสนาจารย์ลืมตาขึ้นทำบุญแค่นี้เดียวแลกก็ทำตั้งเยอะแยะเขาไม่เอา พอแกเลิกจากบรรยายครับเดินสายทำบุญกับซื้อเทปผมหนังสือผมไปถวายพระไปเจอพระบางรูปครับได้ฌานแล้วโอ้ยไม่ได้มาคนเดียวนะคุณเนี่ยตามหลังมาเป็นกระพรวนเลยเนี่ย โชคดีนะไปปฏิบัติกรรมฐานไว้เป็นคุณตายไปแล้วนะนะ ปรากฏว่าไงรู้ไหมท่านครับ คนบางคนเนี่ยที่มันตายโหงเนี่ยนะมันมีเหตุนะครับ คนข้ามถนนนะเป็นหมื่นเป็นแสนคนไม่ตายแต่บางคนมันชนรถชนตายเขาบอกว่าผีบังตาครับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็รถบรรทุกมามันทั้งทั้งที่เห็นแต่มันผีบังตาไม่เห็นมันล้มมันชนเปี้ยงจนตาย มนุษย์จะไม่ฆ่าตัวตายยกเว้นคน